สวัสดีครับผู้ชายขายเหรียญนะครับก็เป็นช่วงหนึ่งนะครับเป็นอีกช่วงหนึ่งเป็นอีก part หนึ่งของช่อง YouTube Saranrom Coin FC นะครับก็มีทั้งรับซื้อนะครับแล้วก็ขายแบ่งปันเหรียญด้วยนะครับคลิปนี้ไม่ได้มาขายเหรียญไม่ได้มาแบ่งปันเหรียญนะครับคลิปนี้มีธนบัตรมาแบ่งปันนะครับก็เนื่องจากว่ามี FC บางท่านนะครับบางส่วนสอบถามกันมาว่ามีธนบัตรบ้างหรือเปล่าธนบัตรอยากได้ธนบัตรไปเก็บสะสมนะครับก็ หลักๆผมไม่ค่อยได้รับซื้อธนบัตรในรูปแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ หลักๆผมจะรับซื้อพวก ธนบัตรผิดพลาดจากการผลิตมากกว่านะครับธนบัตรแปลกๆธนบัตรตัวอย่างธนบัตรผิดพลาดจากการผลิตนะครับก็เดี๋ยวมีคลิปอธิบายนะครับน่าจะเป็นช่วงบ่ายของวันนี้เดี๋ยวมีคลิปแนะนำธนบัตรด้วยนะครับคลิปนี้มารีวิวแบ่งปันก่อนนะครับเป็นธนบัตรรุ่นเก่านะครับธนบัตร1บาท แบบนี้นะครับแล้วก็ธนบัตร5บาทแบบนี้นะครับผมมีมา อย่างละ10ใบนะครับขอขายเป็นคู่ละกันนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูก่อนนะครับคือธนบัตรที่มารีวิวแบ่งปันในคลิปนี้เป็นธนบัตรที่ผมซื้อมาจากพ่อค้าแม่ค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับเป็นธนบัตรสภาพไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าอาจจะมีตำหนิตรงที่มีสนิมแบบนี้นะครับ อันนี้คือแจ้งไว้ก่อนนะครับธนบัตรไม่ผ่านการใช้งานนะครับแต่อาจจะเก็บไม่ดีจากเจ้าของเก่านะครับเนี่ยจะมีร่องรอย เป็นแบบนี้นะครับผมให้ดูก่อนนะครับให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับเนี่ยอาจจะมีร่องรอยสนิมแบบนี้นะครับ ธนบัตรสวยนะครับใส่ซองแข็งด้วยนะครับ เนี่ยนะครับมีธนบัตร1บาท แบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับธนบัตร1บาทผมจะมี10ใบนะครับ ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ด้านหลัง ก็แบบนี้นะครับ เนี่ยจะมีคราบ แบบนี้นะครับก็คือเขาเรียกว่าสนิมนะครับก็ พิจารณาดูก่อนนะครับ ไม่ได้ขาวแบบจั๊วๆไม่ใช่นะครับ ก็ขายแบ่งปันตามสภาพนะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าอาจจะเก็บไม่ดีนะครับอันนี้ธนบัตร1บาทแล้วก็จะขายคู่นะครับ ธนบัตร1บาท1ใบแล้วก็ธนบัตร5บาท1ใบนะครับอันนี้เป็นแหนบเดียวกันนะครับ เลขหน้าจะเป็น2หมดเลยนะครับตอง2 2 2 2นี่นะครับ อันนี้เลขหน้านะครับ เลขหลังก็ปกตินะครับ ธนบัตรก็อาจจะมีคราบบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้คือให้ดูก่อนนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานเหมือนกันนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะอย่างที่ผมบอกนะครับไม่ได้ขาวจั๊วไม่ได้ขาวแบบขาวกิ๊บกิ๊บไม่ใช่นะครับ นี่นะครับอาจจะมีคราบแบบนี้นะครับแบ่งปันตามสภาพนะครับธนบัตรไม่ผ่านการใช้งานผมแบ่งปัน คู่ละ230 บาทนะครับ230 บาทขายเป็นคู่ก่อนนะครับขอขายเป็นคู่แล้วกันนะครับ ถ้าแยกนะครับคิดราคาแยกให้นะครับแต่ว่าขายเป็นคู่นะครับผมคิดใบเนี้ย150นะครับแล้วก็ใบเนี้ย80 บาทนะครับ1คู่230 บาทนะครับก็ใครที่สนใจก็สอบถามได้นะครับติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ ไลน์ ID Saranrom 888นะครับด้านขวามือนะครับธนบัตร1 บาท1ใบนะครับแล้วก็ธนบัตร5 บาท1ใบนะครับราคา230 บาทนะครับมีมา10คู่นะครับ แล้วก็ทุกรายการมีค่าจัดส่ง50 บาทนะครับผมใส่กล่องส่ง EMS นะครับแล้วก็มีกระดาษแข็งประกบให้นะครับในการส่งนะครับไม่ใช่ว่าใส่ซองส่งแบบไม่มีอะไรประกบนะครับไม่ใช่นะครับ แพ็คให้อย่างดีนะครับแล้วก็ ส่ง EMS ด้วยนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อได้ทางไลน์นะครับไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับมี FC สอบถามกันมาผมก็เลยไปหาซื้อเพื่อที่จะนำมาแบ่งปันนะครับให้กับนักสะสมที่อยากจะเก็บสะสมแต่ว่าไม่รู้จะซื้อจากไหนนะครับก็ซื้อจากผมก็ได้นะครับราคาอะไรก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อทางไลน์เหมือนเช่นเคยนะครับ